ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามทางช่องของอีสานใต้ ชาแนล นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม ดูวิธีการห่มฟางนะครับ ซึ่ง เอ่อเราจะแก้ไขยังไงนะครับ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องการห่มฟางแล้ว ไก่เขี่ยนะครับนี่ครับห่มไปแล้วไก่เขี่ยนะครับ จะทำยังไงให้ ต้นไม้และต้นผักแล้วก็ไก่สามารถอยู่ด้วยกันได้ คนสามารถอยู่ด้วยกันได้โดยที่ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับ <laughs> ไก่ก็เขี่ยไปนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นพริกพื้นเมืองนะครับ ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะครับ พริกพื้นเมืองนี่ก็รสชาติ เผ็ดนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ปลูกเอาไว้รับประทานได้หลายปีนะครับ นี่ครับ ผมก็จะหาวัสดุนะครับ เป็น ก้านมะพร้าวนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้นะครับ วัสดุที่จะนำมาใช้งานในวันนี้นะครับ <coughs> ก็จะมีก้านมะพร้าวนะครับ ซึ่งเป็น ก้านมะพร้าวที่ หล่นร่วงลงมานะครับเนี่ยครับเราก็จะเอามาใช้งานนะครับ แล้วก็มี เศษใบไม้นะครับ นี่ครับเศษใบไม้เป็นประโยชน์นะครับเราก็กวาด กวาดเอามาไว้นะครับ เราจะเอาไป เนี่ยครับจะเอาไปวางโคนต้นไม้นะครับ เราจะมีกองฟางนะครับเนี่ย เนี่ยครับอันดับแรกเลยก็ เอาฟางห่มก่อนนะครับ ใช้ฟางห่มเราใช้ใบไม้ก่อนนะครับ ใบไม้ที่กวาดมาจาก ทางโน้นนะครับ ใบไม้ ที่กวาดมาจากในสวนนะครับ เอามาห่ม ไว้ข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็ ต่อไปจะเป็นใช้ฟางนะครับเนี่ยใช้ฟางห่มเป็นชั้นที่สอง เสร็จแล้วก็ จะใช้ ก้านมะพร้าวนะครับ ทางมะพร้าวนะครับ ไม่ใช่ก้านเป็นทางมะพร้าวที่ตกลงมานะครับ เอามาคลุมทับอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ครับ อันนี้ผมทำยังไม่เสร็จนะครับ ถ่ายให้ดูก่อน เพราะว่าผมจะทำการตอกหลัก ตอกหลัก กั้นแบบนี้ด้วยนะครับ ตอกหลัก ตอกหลักเพื่อกั้นกั้นมะพร้าวนะครับ เอ่อแล้วก็กั้นเศษ ฟางที่เราห่มนะครับ จะได้ไม่ เวลาไก่เขี่ยจะได้ไม่ไม่ออกมาข้างนอกครับ คือ ผมทำการป้องกัน ในระดับหนึ่งนะครับ ตั้งแต่การวางตะข่ายรอบสวน แต่ก็ไม่สามารถที่จะกั้นไก่ได้นะครับ เขาก็ พยายามที่จะเข้ามาหากิน เพราะมันเป็น มันมีความชื้นอยู่นะครับ เวลาเราห่มฟางมันจะมีความชื้น มันจะมีไส้เดือน มันจะมี มดแมลงต่างๆที่เข้ามาหากินและก็พักอาศัยอยู่ โคนต้นไม้ที่เราห่มฟางนะครับ ทำให้ไก่มาเขี่ยนะครับแล้วก็ จะต้องทำการป้องกัน ให้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับ เช่นเดียวกับต้นกล้วยนะครับเนี่ยกล้วยก็ห่มฟางไว้เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้เป็นเดือนมีนานะครับปลายเดือนมีนาแล้วจะเข้าเมษาอากาศ แล้งกำลังจะเข้ามานะครับก็ต้องทำการห่มฟาง ให้กับต้นไม้ของเรานะครับ บริเวณต้นพริกนี้ผมจะทำการห่มหมดเลยนะครับเดี๋ยวห่มใหม่นะครับ เพราะว่าไก่มันเขี่ยได้นะครับ นี่ครับบริเวณโคนต้นกล้วยก็จะทำการห่มฟางไปด้วยนะครับเพื่อรักษาความชื้นให้กับหน้าดินนะครับ นะครับ ตรงนี้ไก่เขี่ยหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เวลาเราห่มฟางแล้วไก่มันจะเขี่ยลงมาข้างล่างหมด จะต้องทำการแก้ไขนะครับด้วยการใช้ทางมะพร้าวคลุมทับ ฟางอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไก่มันก็จะมาเขี่ยนะครับ กล้วยหอมทองนะครับ เดี๋ยวพาชมกล้วยหอมทองก่อนครับ นี่ครับ เครือนี้กำลังเล็กๆอยู่นะครับ ยังไม่แก่นะครับ ตรงนี้จะเป็นระบบน้ำหยดนะครับแล้วก็ห่มฟางไว้นะครับ กล้วยหอมทองนะครับ นี่อันนี้ยังไม่แก่นะครับ เครือเล็กแก่แล้ว เบ๊ะ อันนี้ก็แก่แล้วครับแตก นี่ก็ยังไม่แก่ดีนะครับแต่ว่าเริ่มแตกแล้วเอ๊ะ เนี่ยครับเช่นเดียวกับต้นสักต้นยางนาที่ปลูกไว้ก็จะทำการห่มฟางทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับไก่ก็จะมาเขี่ยนะครับ เดี๋ยวจะหาทางป้องกันนะครับ นี่ครับน้องสาวมาดู
มาจอง
มาจองครับนี่
จองไว้นะคะ
กล้วยหอมนะครับจะเอาไปขายที่ ไหนนะโรงพยาบาล
โรงพยาบาลบุรีรัมย์
โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับนี่ทาง
ตลาดโรงพยาบาล
คุณหมอเขาก็สั่งจองมานะครับ เป็นกล้วยหอมทองนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยลักษณะเหมือนกันนะครับเพื่อจะทำการห่มฟางนะครับให้ ให้ดินมันชุ่มชื้นนะครับ ป้องกันดินแห้งนะครับ เนี่ยไก่เขี่ยหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะทำการ แก้ไขใหม่นะครับด้วยการห่มฟางใหม่แล้วก็ใช้ทางมะพร้าวมาคุมนะครับ นี่ครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ คือ เวลาเราห่มฟางแล้วก็ นี่ขนาดใช้ต้นตาลเอาใบตาลมา มาคลุมไว้นะครับ ไก่ก็ยังเขี่ยได้นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวจะทำการห่มใหม่นะครับ คือตอกเอาไม้ตอกหลักนะครับ ตอกหลักข้างๆ แล้วก็ใช้ฟางห่มนะครับ แล้วก็ใช้ ใบตาล หรือว่าก้าน มะพร้าวนะครับ ที่ตกลงมานะครับ ทางมะพร้าวนะครับ เอามาคลุมทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันไก่เขี่ยนะคือลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราวางไว้ลักษณะนี้ไก่มันจะเขี่ยไม่ได้นะครับ ฟางไว้ข้างล่าง เพื่อ รักษาความชุ่มชื้นให้กับ ต้นไม้ต้นผักของเรานะครับ นี่ครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้หลักการ นี่ครับ ใช้ฟางห่มนะครับ ใช้ฟางห่มตัวนี้ก็ใช้ ใช้เป็นผ้าใบเก่านะครับ ใช้เป็นผ้าใบเก่า คลุมอีกชั้นหนึ่งครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ เพียงแต่ว่าผ้าใบมันหมดแล้วนะครับ ก็เลย จะเอาวัสดุที่เหลือใช้นะเป็นทางมะพร้าวนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นต้นพริกอีกต้นหนึ่งแถวหนึ่งนะครับ แถวนี้นะครับ จะใช้หลักการห่มฟางเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช้ทางมะพร้าวนี่ครับ สังเกตดู นี่ครับ ดินจะมีความชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับ เย็นตลอดนะครับ แล้วก็ ไก่ก็จะไม่เขี่ยนะครับนี่ไก่เขี่ยไม่ได้นะครับ นี่ครับ แถบนี้เลยครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจะทำการ ห่มฟางต้นพริกต้นกล้วยที่อยู่แถบนี้นะครับ ด้วยวัสดุที่เราเตรียมไว้นะครับ มีใบไม้ แล้วก็ฟาง ทางมะพร้าวนะครับ คลุมทับอีกชั้นหนึ่งครับ เพื่อป้องกันไก่เขี่ยนะครับ การ เอาเศษไม้เอาเศษใบไม้นะครับ วางลงข้างล่าง เสร็จแล้วก็เอาฟางคลุมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาทางมะพร้าวนะครับ ตัดเอาส่วน ด้านบนนะครับ ที่มีแต่ใบนะครับ เอามาวาง ทับ ฟางนะครับเนี่ยครับเป็นแบบนี้ครับเพื่อป้องกันไก่ไม่ให้มาเขี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราจะหาเศษไม้ หาเศษไม้ที่หาได้ไม่ว่าจะเป็นเศษไม้ยูคาเศษไม้อะไรก็ได้ครับ มาวางทับไว้อย่างนี้นะครับ ทับไว้นะครับ เพื่อป้องกันไก่เขี่ยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นทางมะพร้าวที่เป็นตัวโค้งๆอยู่ด้านบนนะครับ ที่เราตัดไว้เอามาทับอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะป้องกันไก่ได้ เวลาไก่เขี่ยมันก็ขามันก็จะไปโดนเนี่ย ใบมะพร้าว ฟางมันก็จะไม่สามารถออกมาได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เอาทางมะพร้าว คลุมตรงนี้ให้เสร็จก่อนครับ นี่ครับ ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับการห่มฟาง โดยที่ ไม่ให้ไก่เขี่ยนะครับ ผมก็จะใช้ทางมะพร้าวนะครับ มาปิดด้านบนนะครับเนี่ยครับ ทางมะพร้าวจะเป็นยอดมะพร้าวอะไรต่างๆ ที่มันเริ่มผุแล้วนะครับ ก็เอามาใส่เลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไก่เขี่ยนะครับ เราไม่สามารถที่จะไล่ไก่ได้นะครับ เพราะว่า เลี้ยงอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ต้องเออให้เขามาหากินได้แต่ห้ามเขี่ยอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็จะเอาเศษไม้ ทางมะพร้าวก้านมะพร้าว เนี่ยครับ เอามา ทับไว้นะครับ ป้องกันไก่เขี่ยนะครับ พอ พวกเศษวัชพืชเหล่านี้ ไม่ใช่วัชพืชครับ พอเศษไม้เศษ ฟางอะไรต่างๆ เน่าเปื่อยลงไปก็จะเป็นปุ๋ย อย่างดีครับ ให้กับหน้าดินให้กับพริกนะครับ นี่นะครับ เป็นทฤษฎีการห่มฟางนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อากาศร้อนมากครับนี่ครับ ผมก็ทำการห่มฟาง ให้กับพริกครับ เป็นพริกพื้นเมืองนะครับ พริกนี้อายุประมาณ อายุเก็บเกี่ยวอยู่นานประมาณสักสามปีขึ้นไปนะครับ ต้นจะใหญ่มากนะครับ เวลาต้นใหญ่จะต้อง เอ่อทำหลักให้เขานะครับ นี่ครับ ทฤษฎีห่มฟางนะครับบำรุงดินนะครับป้องกันไม่ให้ดินแห้งนะครับ แล้วก็เราก็จะทำการรดน้ำทุกวันนะครับพอรดน้ำทุกวันเดี๋ยว ก็ เศษฟางเศษ ทางมะพร้าวนี้ก็จะ ยุบลงไปนะครับ โอ้ เสียงอะไรครับนั่น น่าจะกล้วยหักนะครับ ทางโน้นครับกล้วยหอมทองครับ ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ไม้ค้ำไม่ดีแน่นอนเลย หัก โอ้ หักแล้วครับ กล้วยหอมทอง เดี๋ยวทำการ โอ้น่าจะใช้งานไม่ได้แล้วครับ หักแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีจากช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ